เลือดกรุ๊ป B ห้ามกินอะไรครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับคนเลือดกรุ๊ป B ครับผมต้องบอกงี้ว่าคนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มีสิทธิ์ติดเชื้อไวรัสได้ง่าย และมีสิทธิ์เป็นโรคภูมิแพ้ครับ แต่คนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยผมต้องบอกครับว่าเป็นคนที่โชคดีนะเมื่อเทียบกับเลือดกรุ๊ปอื่นๆครับเพราะอะไร เพราะคนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยเลือดค่อนข้างสมดุลครับไม่ข้นเกินไปและไม่เหลวเกินไปครับและเรามาฟังครับว่าคนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยห้ามกินอะไรบ้างครับ หนึ่งครับ กุ้ง ปู หอยแครงหอยเชลล์ครับสองครับควรหลีกเลี่ยงด้วยคือเนื้อไก่กับเนื้อหมูครับเพราะอาหารกลุ่มนี้ครับจะเข้าไปครับรบกวนระบบการทำงานนะครับในร่างกายของคนเลือดกรุ๊ป B ครับให้ทำงานได้แย่ลงนะครับสามครับถั่วลิสงและเมล็ดงาเนี่ยควรงดด้วยนะครับเพราะจะทำให้คนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยอ้วนได้ง่ายครับสี่ครับข้าวโพดและมะเขือเทศเนี่ยควรงดด้วยนะครับเพราะอาหารกลุ่มนี้ครับจะทำให้อินซูลินเนี่ยในเลือดของคนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยทำงานไม่สมดุลทำให้ระบบการเผาผลาญไม่ดีนะครับ และนี่คืออาหารต่างๆครับที่คนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยห้ามกินและไม่ควรกินนะครับแต่แบบที่ผมบอกไปครับว่าคนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยค่อนข้างโชคดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเลือดเขาค่อนข้างสมดุลนะไม่ข้นเกินไปและไม่เหลวเกินไปครับจึงสามารถทานอาหารเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายมากครับและเรามาฟังครับว่าอาหารอะไรบ้างที่ส่งผลดีต่อคนเลือดกรุ๊ป B ครับ หนึ่งครับข้าวโอ๊ตข้าวกล้องครับสองครับต้องบอกเลยว่าอันนี้ควรกินเลยนะครับก็คือปลาทะเลน้ำลึกครับปลาแซลมอนครับปลาเนื้อขาวครับปลาจาระเม็ดครับหรือปลาหิมะได้ครับเพราะอาหารกลุ่มนี้ครับจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีของคนเลือดกรุ๊ป B ได้โดยตรงครับและสามครับผักใบเขียวเข้มเนี่ยสำหรับคนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยกินได้เกือบทุกชนิดนะครับเพิ่มเติมคือขิงชาเขียวและก็เปปเปอร์มินต์นะครับต้องบอกเลยว่าสามตัวนี้จะสามารถทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับและก็บำรุงประสาทได้ดีครับ และสี่ครับสำหรับคนเลือดกรุ๊ป B ถ้าเกิดอยากผอมนะครับสับปะรดนะครับมันฝรั่งข้าวโอ๊ตเนี่ยจัดไปได้เลยนะครับและนี่คืออาหารทั้งหมดของคนเลือดกรุ๊ป B นะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเลือดกรุ๊ป B ก็ลองไปปรับกินปรับใช้กันได้นะครับโอเคครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ยังไงฝากกดหัวใจกดแชร์ส่งต่อข้อมูลนี้กันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ